สวัสดีทุกคน พีระมิดคูฟู เป็นโครงสร้างที่เก่าแก่ที่สุด และมีเพียงแห่งเดียวที่ยังคงยืนอยู่ในปัจจุบัน สร้างขึ้นก่อนคริสต์ศักราช 2580 ถึง 2560 เมื่อแล้วเสร็จงานมีความสูง 149.6 เมตร พื้นที่ประมาณ 53,000 ตารางเมตร มีบล็อกหินที่ใช้ก่อสร้างประมาณ 2.3 ล้านก้อน คาดว่ามวลรวมจะหนักประมาณ 5.9 ล้านตัน ในช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์กำลังยุ่งอยู่กับการหาคำตอบของคำถามว่า ในสมัยโบราณนั้นได้อย่างไร โดยปราศจากการสนับสนุนของเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ทันสมัย ผู้ที่สามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ได้ โชคดีที่หลังจากความพยายามหลายครั้ง นักวิทยาศาสตร์ก็พบความจริงเช่นกัน ในวิดีโอวันนี้ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการสร้างพีระมิดของชาวอียิปต์กับสิ่งที่น่าสนใจกัน อย่างแรก เลือกสถานที่สร้างพีระมิด กษัตริย์อียิปต์โบราณได้รับความสนใจอย่างมากกับการสร้างพีระมิด ดังนั้น ตั้งแต่ที่พวกเขาขึ้นครองบัลลังก์ พวกเขาก็เริ่มสร้างพีระมิดของตัวเอง ทำเลที่สวยงามต้องตอบสนองสองปัจจัย อย่างแรกต้องเผชิญกับดวงอาทิตย์ขึ้น เพราะมีความเชื่อกันว่า ดวงวิญญาณของฟาโรห์จะเข้าร่วมกับดวงอาทิตย์เมื่อมันตกลงไปก่อนที่จะมีวัฏจักรนิรันดร์กับดวงอาทิตย์ต่อไป อย่างที่สอง ต้องอยู่ใกล้ใจกลางเมืองเมมฟิสของอียิปต์โบราณ และสถานที่ที่ตรงกับสองปัจจัยนี้คือฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ ดังนั้นวันนี้เราจึงเห็นพีระมิดอียิปต์โบราณจำนวนมากที่สร้างขึ้นในบริเวณนี้ ขั้นตอนที่2ในการสร้างพีระมิดคือ ค้นหากำลังคนและเตรียมหิน ประการแรก ฟาโรห์ต้องจัดตั้งคณะกรรมการก่อสร้างซึ่งประกอบด้วยหัวหน้าคนงาน หัวหน้าวิศวกร และสถาปนิก พร้อมทั้งมีคนงานทำงานประมาณ 20,000 ถึง 30,000 คน คนเหล่านี้มักเป็นชาวนามีฝีมือยากจน ไม่ใช่ทาสอย่างที่คิดไว้ก่อนหน้านี้ ยิ่งกว่านั้นกษัตริย์แห่งอียิปต์โบราณไม่ได้เอาเปรียบทาสเหมือนที่อื่น ชาวนาที่ยากจนที่ไปสร้างพีระมิดจะได้รับการยกเว้นภาษี พวกเขาถูกส่งไปยังไซต์ก่อสร้าง ซึ่งพวกเขาจัดหาอาหารเสื้อผ้า และที่พักพิง หลังจากหาคนที่ใช่แล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเลือกหินซึ่งภาคกลางของพีระมิดมักจะสร้างจากหินปูนที่นำมาจากพื้นที่ ด้านนอกของพีระมิดสร้างด้วยหินปูนที่มีคุณภาพดีกว่า ทำให้พวกมันมีสีขาวเป็นประกายซึ่งมองเห็นได้จากระยะไกลหลายไมล์ หินที่วางไว้ด้านบนมักจะเป็นหินแกรนิตหินบาซาลต์หรือฮาร์ดร็อกอื่นๆที่สามารถชุบด้วยทอง หรือเงินได้ โดยเฉพาะหินเหล่านั้นต้องสะท้อนแสงอาทิตย์ได้ดี ขั้นตอนที่ 3 การตัดและขนหิน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ถกเถียงกันมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ดังที่กล่าวไว้ข้างต้น ผู้คนจะใช้หินปูนสร้างพีระมิดเพื่อใช้ประโยชน์จากหินปูน ชาวอียิปต์โบราณใช้สิ่วเหล็กเพื่อขุดหินปูนในสภาพอากาศร้อน สำหรับหินที่แข็งกว่า เช่น หินแกรนิตหรือไดโอไรต์ เครื่องมือหัวหอกนั้นทำมาจากโดเลอไร ซึ่งเป็นหินเหล็กไฟสีดำที่แข็งมากที่ชาวอียิปต์ใช้ในสมัยนั้น และมีผู้ชายประมาณ 10 คนกำลังขุดและขนส่งหินปูน แต่ละบล็อกหินผู้คนจะสอดชิ้นไม้เข้าไปในช่องที่ตัดแล้วเทน้ำลงในช่องเหล่านี้ เม็ดมีดจะขยายออก จากนั้น พวกเขาจะแบ่งหินออกเป็นสองส่วนอย่างง่ายดาย ควบคู่ไปกับการทำเหมืองหิน ระบบคลองเทียมจะถูกสร้างขึ้นตามแม่น้ำไนล์ ซึ่งจะเชื่อมโยงทรายเหมืองกับพื้นที่ก่อสร้างพีระมิด ชาวอียิปต์โบราณฉลาดมาก ในเวลานั้น พวกเขารู้วิธีใช้พลังน้ำเพื่อเคลื่อนย้ายหิน นอกจากจะใช้เรือไม้แล้ว พวกเขายังใช้หนังแพะ และเชือกทำทุ่นดึงก้อนหินด้วยต่อจากนั้น ก็อาศัยพลังน้ำนำหินขึ้นไปสร้างพีระมิด เมื่อการก่อสร้างเสร็จสิ้นการเปิดวาล์วปิดกั้นน้ำ น้ำในพีระมิดจะระบายออก กลุ่มคนหรือฝูงวัวจะดึงหินบนสไลด์ที่หล่อลื่นด้วยน้ำมันที่เตรียมไว้ เมื่อก้อนหินถูกส่งไปยังสถานที่ก่อสร้าง ทางลาดเล็กๆ ถูกสร้างขึ้นเพื่อนำหินขึ้นไปที่พีระมิด ผู้คนใช้อิฐที่ทำจากโคลน เพื่อสร้างเนินลาดเหล่านั้นจากนั้น จึงปูนฉาบปูน เพื่อทำให้พื้นผิวแข็งขึ้นพวกเขายกเนินขึ้นทีละน้อยทีละน้อย เมื่อดึงหินขึ้น พวกเขาจะวางบล็อกในที่ที่ถูกต้องค่อนข้างง่าย อย่างน้อยก็ยังมีเนินแบบนี้อยู่ แม้ว่าจะได้รับความเห็นเป็นเอกฉันท์จากผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ แต่บางคนก็ยังสงสัยว่าการก่อสร้างที่ค่อนข้างเป็นพื้นฐานนี้ทำให้งานยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เป็นอย่างไร นักทฤษฎีสมคบคิดถึงกับตั้งสมมติฐานว่าชาวอียิปต์โบราณ มีเทคโนโลยีที่เหนือกาลเวลาที่เรายังไม่ได้ค้นพบ คุณมีความเห็นยังไง แจ้งให้เราทราบในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ สมัครรับข้อมูลช่อง และแชร์กับเพื่อนของคุณ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่